อากาศร้อนไฟนี่ก็แรงมากเลยนะครับกลัวไม่เห็นกันนภัทรหรือไง นะเขาขาวขึ้นตั้งนานแล้ว ใครว่าไม่จริง ยกมือกันเต็มเลย ใครว่าจริงส่งเสียงหน่อยครับผม ขอบคุณมาก
สบายใจ
ส่งเสียงเดี๋ยวคนนี้ไฟดับขึ้นมายุ่งเลย เพลงต่อไปเพลงนี้ เป็นเพลงที่ วัยรุ่นทุกคนน่าจะร้องตามกันได้เป็นเพลงใหม่ๆแล้วก็เป็นเพลงที่ดังมากๆเพราะว่าไม่ใช่เพลงของผมนะครับก็เลยเป็นเพลงที่ดังมากๆเพลงนี้ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับการขอร้องครับผมขอร้อง มอบให้กับทุกคนที่กำลังขอร้องความรักหรือว่าขอร้องให้ใครสักคนอยู่กับคุณแล้วกันนะครับ please ครับผม
ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้เธอคงต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยินดีแค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง รู้ว่าใจหนึ่งใจเธอก็มีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้น มันคือเรื่องจริง ว่า แต่ รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้เธอคงต้องตาย แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งได้โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมี แค่เธอ มีแค่เธอ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องนะครับผม น่ารักมากๆอ่ะ เตรียมตัว
ว่าโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ มีแค่เธอ
ขอบคุณมากครับผม โอ้ร้อนมากขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ พร้อม อย่างนี้มันค่อย สบายสบายกันหน่อย เอาละ